สวัสดีทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้ว เรามีแง่มุมดีๆที่จะมาแลกเปลี่ยนมาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ฟังกัน เรารู้สึกว่า โลกทุกวันนี้ มันมีแต่ความสลับซับซ้อนเพิ่มมากขึ้น อะไรต่างๆมันดูยากไปหมดเลย ในยุคสมัยนี้ มันก็อาจจะเป็น แต่ละช่วงวัยด้วยแหละเนาะอย่างเราหรือไม่ก็คนที่มีอายุที่มากกว่าเรา เขาก็เกิดมาในโลกที่มันอาจจะง่ายกว่านี้ นะ แต่นั่นแหละมันเป็นการพัฒนาไปของ ยุคสมัย อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเรา เป็นความรู้สึกส่วนตัวของเรา เรารู้สึกว่าการที่ได้ใช้ชีวิตขับเคลื่อนไปแบบช้าๆเรื่อยๆ แล้วก็ง่ายๆ ก็คือทำอะไรที่มันง่ายๆ อย่างเงี้ย มันมีเสน่ห์ของมัน แล้วก็มันเป็นชีวิตที่มันเต็มไปด้วย การใส่รายละเอียดของความรู้สึกลงไปในนั้น นะ ซึ่งเราจะหาไม่ค่อยได้ในช่วงเวลาของยุคสมัยนี้เลย ก็มันอาจจะเป็นในช่วงวัยของเราอะไรประมาณนี้ อย่างเช่นสมัยก่อน การที่เราจะคุยกันได้แต่ละครั้งอาจจะส่งจดหมายหากัน มันก็มี เสน่ห์ของมันนะ มันก็มี แง่งามที่มันเกิดขึ้น แต่ยุคสมัยนี้มันก็ รวดเร็วมากขึ้น แต่ถามว่าในความรวดเร็วในการที่ เทคโนโลยีมันพัฒนา มากขึ้น มันก็มีข้อดีของมัน วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ แค่มา แลกเปลี่ยนแง่มุม มุมมองในชีวิตอะไรเงี้ย เวลาที่เรา ใช้ชีวิตเราชอบอะไรแบบไหน เพื่อนๆก็สามารถที่จะมาแบ่งปันกันได้นะ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตที่มันซับซ้อน เราอาจจะใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย แล้วมีความสุขไปกับมัน แค่นั้นก็ได้ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าคนที่ชอบความท้าทาย ความซับซ้อน เขาจะต้องมาเลือกใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนั่นก็ไม่ใช่ ก็คือคุณชอบอะไร คุณต้องการที่จะมีชีวิตแบบไหน ก็ทำแบบนั้นเลย มาแลกเปลี่ยนมุมมองดีๆสำหรับการใช้ชีวิต ของตัวเองได้นะ โอเคสำหรับวันนี้ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป สำหรับวันนี้ไปละ บ๊ายบาย อันยอง